สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับผม เนาะวันนี้ น้องไปรับของให้ลูกค้ามาเนาะครับผมเนาะกำลังรอส่งพรุ่งนี้นะครับผมเนาะ วันนี้ก็เลยมีอะไรติดไม้ติดมือมาเนาะครับผมเนาะแต่อันนี้ตะกรุดนี้เคยลงแล้วเนาะก็เลยมาลงอีก <laughs> เผื่อมีคนอยากได้เนาะครับผมอยากใช้ตะกรุดเนาะ โชคลาภค้าขายเนาะเมตตาก็มีประสบการณ์กันอยู่เยอะครับผมเนาะอันนี้พอสมควรเนาะราคามันก็สูง พอสมควรแต่ว่าอันนี้น้องก็เปิดพันกว่าบาทเนาะ ประมาณพันสาม นะครับผมนี่อันนี้อันดับแรกน้องก็ <coughs> ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมรับฟัง น้องเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเนาะที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมเท่ากับสปอนเซอร์ให้ผมทุกคนเนาะ สำหรับสมาชิกสามร้อยกว่าคนเนาะ เกือบสี่ร้อยเนาะครับผมน้องกราบขอบพระคุณเนาะที่เป็นกำลังใจให้ผมเนาะครับผมเนาะน้องก็จะ ทำให้ดีที่สุดเนาะครับผมเนาะแล้วก็พระน้องก็จะ หาของแท้ๆที่ดีที่สุดเนาะ มาให้พี่ๆได้เช่าบูชาได้ ซื้อขายกันเนาะครับผมเนาะสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่น้องก็กราบขอบพระคุณ พี่ๆมากๆครับผมเนาะที่ติดตามน้องที่ซื้อขายกับน้องที่ไว้ใจน้องเนาะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็กราบขอบพระคุณสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะครับผมเนาะถ้า ยังไงก็ต้องขอฝากเบอร์โทรนะครับผมอันนี้เบอร์โทรน้องเนาะอันนี้เดี๋ยวน้องเอาออกดีกว่าเนาะ <laughs> น้องลืมน้องลืม ครับผมเนาะเวลาติดต่อน้องก็ลองติดต่อมาเนาะถ้าน้องรับไม่ได้น้องก็ขออภัยเนาะครับผมเนาะถ้ามีไลน์ก็ค้นหานี่เลยเนาะครับผมเนาะถ้าในไลน์ในอะไรเนาะครับผมเนาะก็ทิ้งข้อความไว้เนาะเดี๋ยวถ้าน้องว่างตอนไหนน้องมาเปิดอ่านตอนไหนก็น่าจะเป็นอาจจะประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะส่วนมากน้องจะตอบประมาณนั้นเนาะครับผมเนาะ ถ้าน้องไม่ได้รับสายน้องก็กราบขออภัยเนาะถ้าใครโทรมาเนาะครับผมเนาะก็ช่วงบ่ายๆก็ลองโทรมาใหม่อีกเนาะเพราะช่วงเช้าน้องทำงานช่วงเช้าเนาะครับผมเนาะหรือใครอยากสแกนครับสแกนไลน์ตรงนี้ก็ได้เนาะครับผมเนาะเนาะอันนี้ก็หมายเลขบัญชีผมเนาะครับผมเนาะถ้าสำหรับใครที่ ที่จะเช่าบูชาผมที่ว่า เล่นไลน์เล่นเฟซไม่เก่งไม่เป็นไม่คล่องเนาะครับผมเนาะก็นี่หมายเลขบัญชีน้องเนาะอันนี้โอนแล้วก็ พอโอนเสร็จปั๊บก็ถ้าโอนทางเซเว่นก็ต้องน้องก็ต้องขอเวลาให้เงินเข้าก่อนเนาะน้องจะเป็นน้องถึงจะการันตีจะส่งของให้พี่เนาะครับผมเนาะเพราะมันต้องใช้เวลานานเนาะถ้าฝากในเซเว่นเนาะครับผมเนาะจะประมาณสองชั่วโมงนะครับผมช้าสุดเนาะแต่ว่าถ้าหลังสามถึงสี่ทุ่มนี่มันจะข้ามวันเนาะครับผมเนาะก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าถ้าฝากโอนเข้าธนาคารฝากเข้าธนาคารอะไรเงี้ยเนาะครับไปตู้ฝากของธนาคารก็ จะไวหน่อยเนาะครับผมเนาะก็ไม่เกินสามนาทีห้านาทีเนาะครับผมเนาะอันนี้หมายเลขบัญชีน้องเนาะครับผมเนาะ เรามาชมกันเลยเนาะอันนี้น้องเคยเกริ่นไปแล้วเนาะเคยพูดไปแล้วอันนี้จะเป็นตะกรุด หนัง งูนะครับผมหนังงองู <laughs> หนังงอนะครับผมเนาะ ผูกด้ายแดงนะครับผมนี่ครับก็มีความหมายนะครับผูกด้ายแดงข้างในจะเป็นจีวรหลวงพ่อนะครับผมน่าจะมีตอกโค้ดตอกอะไรหัวท้ายเนาะอันนี้จะมีมาเดิมๆกับทางวัดเลยครับใส่ปอกนี่เดิมๆกับวัดเลยเนาะครับผมเนาะถ้าใครอยากไปใส่ก็ไปแกะใส่อีกก็ได้เนาะครับผมเนาะไปเลี่ยมใหม่เนาะครับผมอันนี้เดิมๆจากวัดเนาะครับผมเนาะวัดก็ใส่มาแบบนี้อันนี้จะเป็นโค้ดทางวัดนะครับผมเนาะเดี๋ยวซูมใกล้ๆเนาะน้องอาจน้องเคยลงคลิปไปแล้วครับดอกนี้เนาะครับผมเนาะเผื่อใครสนใจเนาะ ติดต่อมาเนาะครับผมนี่อันนี้พอดีใส่กลับกันหน่อยนึงเนาะ เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะครับโค้ดแท้เนาะครับผมเนาะโค้ดแท้มันพูดถึงถ้าว่าเก่าๆไปมันก็ นี่ครับสังเกตดูเนาะครับผม นี่ครับเนาะก็จะลงรักข้างในจะเป็นตะกรุด จะเป็นจานทั้งทั้งหนังทั้ง โลหะน่าจะเป็นทองแดงเนาะครับผมจานหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อท่านได้จานนี้ท่านจะไม่ได้จานแค่แผ่นโลหะเนาะครับผมหลวงพ่อจะจานยันแผ่นหนังเนาะครับผมเนาะหลวงพ่อจะทำดีที่สุดและเสกดีที่สุดครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นรูปรูปหลวงพ่อท่านเนาะครับผมเนาะนี่ครับอันนี้ชื่อตะกรุดพอดีเขาเอาไว้หิ้งพระมันก็เลยเปื้อนพวกอันนี้หน่อยนึงนะครับผมเนาะเอามาแบบนี้ดีกว่า นี่ครับอันนี้ชื่อตะกรุดสามารถ เอา แม้แต่รูปนี้หลวงพ่อก็เสกนะครับ <laughs> แม้แต่รูปก็เสกนะครับมีพุทธคุณนะครับนี่นี่อย่าว่าอย่าว่าแค่แปะอันนี้นะครับหลวงพ่อจะเสกนะครับผมแล้วก็จะมาจัดใส่แพ็คอีกทีนึงลูกศิษย์ลูกหาจะมาจัดใส่แพ็คอีกทีนึงหลวงพ่อเสกทุกอันทุก รูปทุกอันนี้ที่หลวงพ่อได้ทำออกมาเนาะครับผมเนาะ รูป สามารถใส่กรอบใส่อะไรไปตั้งบูชาติด หน้ารถอะไรก็ได้ครับผมรูปเนาะ นี่แม้แต่รูปก็อันนี้นะครับถือว่าได้สองต่อนะครับ <laughs> เพราะว่า ก็ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแค่ปริ้นมาแล้วก็เอาแพ็คใส่ตะกรุดใส่ตะกรุดไม่ใช่หลวงพ่อจะทำอันนี้ท่านจะทำใส่พานท่านจะวางพานจัดจัดจัดเรียงเรียงเรียงแล้วก็ท่านจะปลุกเสกรูปก็วางต่างหากก่อนเนาะไม่ไม่ได้ว่าจะแพ็คก่อนแล้วก็ค่อยปลุกเสกเนาะหลวงพ่อท่านจะจะเสก เสกก่อนแล้วค่อยมาแพ็คเนาะครับผมเนาะเนาะวิธีการของหลวงพ่อทุกดอกทุกรูปเนาะจะศักดิ์สิทธิ์หมดเนาะครับผมแม้แต่บ้านน้องก็มีรูปเนาะแม้แต่เป็นเป็นแผ่นกระดาษ เอ สี่ เนาะแค่หลวงพ่อแตะหน่อยเดียวก็มีพุทธคุณนะครับเนาะสำหรับผมเนาะ <laughs> สำหรับผมแล้วก็หลวงพ่อท่านเสกตลอดครับผมเนาะไม่ต้องกลัวครับเรื่องรูปเรื่อง เรื่องวัตถุมงคลของท่านเนาะท่านจะตื่นแต่ตีห้า เสกเนาะครับผมแล้วก็ทำกิจสงฆ์ก็จะเป็นตอนเย็นเนาะตอนเย็นท่านก็ ก่อนทำกิจสงฆ์แล้วก็หลังทำกิจสงฆ์อะไรอย่างนี้เนาะท่านก็จะปลุกเสกเนาะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็จะมา อันนี้โอ้ซูมเยอะไปหน่อย คูณสอง อันนี้ก็จะน้องก็เคยลงไปหลายๆรอบแล้วครับเนาะเหรียญปู่เจ้าสมิงพรายเนาะครับผมเนาะแม้แต่หลวงพ่อก็บอกว่าเป็นบรมครูของท่านเนาะครับผมท่านหลวงพ่อท่านสั่งทำใส่กรอบ แล้วก็เวลาท่านไปปลุกเสกที่ไหน ท่านจะระลึกถึงแล้วก็ท่าน จะพกติดตัวไปด้วยเนาะเหรียญนี้เนาะเหรียญแบบเหรียญรุ่นนี้เนาะครับผมเนาะ นี่ครับมีโค้ดมีหมายเลขถูกต้องนะครับผมเนาะอันนี้ หลวงพ่ออันนี้ก็จะเป็นเสือ เสือของหลวงพ่อเลยเนาะครับผมเนาะเสือหางงอเสือตัวที่สี่มั้งครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเนาะอันนี้ก็ ท่าน พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ อนุญาตให้ ลูกศิษย์อยู่ทางสุรินทร์เนาะสามารถสักได้เนาะครับผมเสือตัวนี้ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็สามารถไปสักไปสักได้เนาะวัดสว่างโสพลนะครับผมเนาะท่านก็มีชื่อเสียงทางด้าน อยู่นู่นเหมือนกันนะครับผมทางวัดสว่างโสพลเนาะครับผมเนาะ คือเป็นมัวๆว่ะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึง นี่ครับอันนี้จะเป็นเนื้อปอกลูกปืนสวยๆครับเงาแวบครับผม เนาะ เงาแวบเหมือนทองคำเลยครับเนาะ เหมือนทองคำ ใส่บางคนใส่เหมือนนึกว่าทองคำเลยครับในการปั๊มการใดเนาะ เหรียญอักขระยันเลขยันครบสูตรครับผมเนาะ นี่ครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นยันครูทางวัดมั้งครับเนาะอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจเนาะ <laughs> อย่าเชื่อน้องร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะบางอย่างน้องก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เรื่องตัวยันเลขใครเลขอักขระเนาะครับผมเนาะแต่ว่ารับประกันแท้ครับผมอันนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะครับผม ไม่มีขาดมีเกินเนาะครับผมเนาะ นี่ครับยังไม่ผ่านการใช้เนาะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็ได้แบ่งมาเนาะก็เลยได้แบ่งพี่เข้ามาเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็หมายเลขเนาะ หนึ่งศูนย์สี่เก้าเนาะก็เลขสวยเนาะครับผมเนาะ มาเรามาดูตัวคลายแมทเนาะอันนี้น้องก็ไม่เคยลงเนาะครับผมอันนี้ยังเป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อนะครับผมด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนาะซึ่งเป็นบรมครูใหญ่ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของหลวงพ่อเนาะครับผมที่ท่านได้ร่ำเรียนมาเนาะในสายวิชาเนาะครับผมเนาะ นี่ล็อกเก็ต อันนี้ก็ยังไม่ผ่านการใช้งานเนาะครับผมเนาะล็อกเก็ตมาเดิมๆอันนี้หมายเลขนะครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข มีหมายเลขทุก ทุกไอ ทุกรูปเนาะครับผมเนาะ สร้างไม่เยอะครับผมน่าจะไม่เกินห้าร้อยมั้งครับไม่แน่ใจไม่เกินห้าร้อยแปดร้อยนะครับเนาะมวลสารต่างๆนี่เป็นมวลสารเก่านะครับนี่จะมีเส้นเกศาหลวงพ่อเนาะครับผมจะมีมวลสารหน้าอกแตกจะมีมวลสารขุนแผน ขุนแผน ซึ่งมวลสารขุนแผนนี่มีคนเคยลงคลิปเนาะครับผมเนาะลองไปดูที่ว่าจะมีไอ้ลูกศิษย์ กำผงมวลสารเนาะแล้วก็กลิ้งบนไอ้ ต้นไม้หนามเนาะที่วางกับพื้นเนาะกลิ้งเสร็จก็ไม่เป็นไรเนาะครับผมเนาะเดี๋ยววันหลังผมจะหาคลิปมาให้ดูเนาะเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปเนาะเขาถ่ายตั้งแต่หลายปีแล้วครับเนาะเป็นมวลสารเก่าผสมเนาะ มวลสารต่างๆซึ่งมวลสารอันนี้น้องก็ว่าน่าเก็บน่าใช้ครับผมเนาะ ถ้าเรื่องพุทธคุณนี่ก็ มวลสารนี่หลวงพ่อท่าน เก็บไว้ในห้องปลุกเสกเนาะห้อง ใหญ่ห้องอะไรเขาเรียกว่าห้อง ห้องพิธีหลวงพ่อตลอดเนาะครับผมเนาะแล้วก็เวลาหลวงพ่อปลุกเสก เสือปลุกเสกอะไรรุ่นต่างๆหลวงพ่อก็จะได้ปลุกเสกพวกผงพวกมวลสารนี่ตลอดเวลาเนาะครับผมเนาะสำหรับมวลสาร ที่ใส่ลงไปเนาะครับมีเยอะครับอันนี้น้อง <laughs> น้องก็ไม่อันนี้แน่ใจ เท่าไหร่แต่ว่าเรื่องมวลสารนี่สุดยอดครับผมเนาะท่านจะปลุกเสกหลายวาระ ปลุกเสกเยอะกว่าเหรียญอีกครับผม พูดตรงๆเลยครับไอ้สำหรับไอ้ มวลสารเนาะครับผมเนาะเป็นเนื้อผงเนื้อ ปัจเจกเนื้อว่านอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนื้อธูปผงธูปผงเทียนเนาะนี่ครับเนาะให้ชมเป็นเม็ดๆเนาะเห็นชัดเจนนะครับผมเนาะ หลายๆอย่างรวมๆกันเนาะหลวงพ่อท่านเสกไว้บางอย่างเสก สามสี่ ปีก็มีครับผมเนาะบางอย่างก็ตั้งแต่สมัยวัดเก่าวัดอันนี้มานู่นครับเนาะอันนี้เส้นเกศาหลวงพ่อนี่ครับ มีหมดเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องการปลุกเสกของหลวงพ่อนะอันนี้ก็น่าใช้นะครับห้อยล็อกเก็ตองค์เดียวนี่ครอบจักรวาล <laughs> เนาะ ถ้าใครสุดท้ายนี้ก็ ถ้าใครสนใจ ก็ติดต่อทักมาตามเบอร์นี้เนาะครับผมเนาะ คลิปนี้น้องก็ กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ